คือการที่มีใบเพชรดีกรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงัวลูกผสมงัว F1 2 3 4 หรือจะเป็นพันธุ์แท้นะครับ นั่นมันคือบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องนะครับ สมาคม ผู้ปรับปรุงพันธุ์โคไทยอเมริกันบราห์มัน นะครับหรือ
ครับ
TBBA
ครับผม
นะครับ
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาคุยกับน้าจิวในเรื่องของสมาคมนะครับ TABBA ที่รับจดรับขึ้นทะเบียนโคพันธุ์บราห์มันนะครับเดี๋ยววันนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงมีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับน้าจิวกันครับสวัสดีครับน้าจิวครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีบ่าวบุญชู
ครับผม วันนี้ผมขออนุญาตสอบถามพูดคุยถึงเรื่องของสมาคมนะครับผม ทางของสมาคมของที่น้าจิวที่จัดตั้งขึ้นนะครับตอนนี้ชื่อสมาคมอะไรนะครับ
สมาคมผู้ปรับปรุงพันธุ์โคไทยอเมริกันบราห์มันนะครับหรือชื่อย่อว่า TABBA นะครับทับบ้านะครับ
อ่า ครับผม
คือต้องมีลักษณะเป็นโคอเมริกันบราห์มันนะครับ จะเป็นลูกผสมก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพันธุ์แท้นะครับ หลักๆเราก็พัฒนาเพื่อให้รู้พันธุกรรมว่าพ่อแม่เป็นใครนะครับ สร้างจุดยืนให้ถูกต้องและชัดเจนเพื่อจะไปต่อนะครับ
แล้วก็ในส่วนของจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเรานะครับ เราคิดว่าทางสมาคมของเราเนี่ยมีเป้าหมายในการ พัฒนาโคพันธุ์บราห์มันหรือว่าให้เกี่ยวกับการส่งเสริมการปรับปรุงพันธุ์โคบราห์มันไปในแนวทิศทางไหนบ้างครับ
คือเราต้องการพัฒนาโค ให้เป็นอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับ เหมือนกับท่านสมาชิกที่ได้ บีดงัวแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์หรือเพาะงัวนะครับ จากโคที่เป็นโคอเมริกันบราห์มันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศขอให้เป็นโคเพศผู้ที่มี ใบเพชรนะครับ มีที่มาที่ไปของพ่อและแม่ขึ้นทะเบียนกับสมาคมใดก็ได้ และพัฒนากับลูกผสม อันนั้นก็คือการที่จะสร้างงัว F1 F2 F3 F4 แล้วพอไปถึง F5 ก็คือเลือดร้อยนะครับ ก็เราก็จะปรับงัวตัว F5 ให้เป็นพันธุ์แท้นะครับ
ครับผม แล้วปัจจุบันทางสมาคมของเราครับมีสมาชิกที่สนใจหรือเป็นสมาชิกอยู่นี้ ประมาณกี่
ตอนนี้สมาชิกของเราอยู่ที่ 500 เท่าไหร่นะ 500 เท่าไหร่ ล่าสุด
อยู่ที่503 504อะ
อยู่ที่ 500 สมาชิกอยู่ที่
น่า
504 ท่านนะครับ ที่อยู่กับเรา
504ท่านนะครับหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาสมาคมที่จะ ไปขึ้นทะเบียนโคพันธุ์บราห์มันนะครับผมแล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายล่ะครับมีอะไรบ้างครับเราต้อง
คืออันดับขั้นต้นเลยเนี่ย ทุกคนต้องเป็นสมาชิกของสมาคมก่อน จะมีค่าใช้จ่ายในการเข้าสมาชิกแรกเข้า 1,000 บาทตลอดชีพนะครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นแล้วได้บัตรได้รหัสนะครับ เป็นสมาชิกรหัสที่ถูกต้องแล้ว ถึงจะ นำเอกสารว่าจะจด งัวพันธุ์แท้ หรือจะจดลูกผสมงัว F หรือ F1 หรือ F2 นะครับ ให้เอานำเอกสารเนี่ย เข้ามาตามระเบียบการนะครับ เพื่อจะสร้างใบเพชรงัวตัวนั้นให้ถูกต้อง แล้วงัวตัวนั้นก็ต้อง มีการถ่ายรูปตีเบอร์นะครับ มีส่งทะเบียนพ่อพันธุ์อย่างชัดเจนนะครับ เพื่อการตรวจสอบ
นะครับก็คือก่อนที่จะออกใบเพดิกรีให้ก็คือก็มีการตรวจสอบลักษณะของโคตัวนั้นจริงๆว่าเป็นลูกพ่อนั้นจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมีการตรวจสอบ
ครบถ้วนข้อมูล ก็คือ เมื่อได้ใบเพชรออกมาก็คือข้อมูลของวัวตัวนั้นก็คือ 100% แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วเราถึงจะดำเนินการออกใบเพชรได้
เห็นนะครับ
ขั้นตอนการตรวจสอบก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 15 วัน
15 วันออกใบเพชรครับ
ประมาณ 15 วันเดี๋ยวนี้ยังทำงานได้เร็วอยู่ เพราะว่าด้วยประสิทธิภาพของทีมงานนะครับ
ครับผม
ในการตรวจสอบ
ทีนี้ค่าจดทะเบียนของ F วัวอย่างเช่นวัวลูกผสมอย่างเงี้ยจด F เนี่ย
คือการขึ้นทะเบียนงัว F1 F2 F3 F4 นะครับ
ครับ
ก็จะอยู่ที่ 300 บาทนะครับ
อืม
ส่วนการขึ้นพันธุ์แท้ของเรา 350 โอเค ถ้าเป็นงัวพันธุ์แท้เราจะเริ่มต้นที่ 350 แล้วตามเรทตามอายุนะครับ ก็อยากให้เข้าไปดูในเพจสมาคมนะครับ มันจะมีแอดมินถามตอบ แล้วก็
อ่า
เรื่องของอัตราค่าใช้จ่าย
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นแฟนเพจของทางสมาคมไว้ให้นะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะเข้าเป็นสมาชิกของทางสมาคมนะครับเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากทางสมาคมของเราบ้างครับ
คือประโยชน์ของการ มีใบเพชรนะครับ เป็นสมาชิก อันดับที่1เลยคือการที่เป็นสมาชิกแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆเลยอ่ะ มีปัญหาหรืออะไรให้ปรึกษานะครับ เราก็ยินดีถามตอบสมาชิกนะครับ เรื่องแรก เรื่องที่2สมาคมก็มีหน้าที่ทำกิจกรรมเติมเต็มเรื่องของความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสัตว์นะครับ ในฟาร์ม แล้วก็กิจกรรมที่ส่งเสริม การพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ของโคไทยอเมริกันบราห์มันนะครับ ก็สนับสนุนรวมไปถึงงานประกวดโคนะครับและอื่นๆอีกมากมายถ้าพอที่เล็งเห็นว่ามีอะไรที่จะทำให้มันเป็นประโยชน์กับ คนเลี้ยงโค
ครับ
หรือสมาชิกในสมาคมได้
นี่แหละครับหลายๆท่านยังสงสัยในส่วนของการหาสมาคม ที่จะจด ทะเบียนประวัติของโคพันธุ์อเมริกันบราห์มันนะครับผมก็แนะนำอีกสมาคมหนึ่งนะครับที่เป็นทางน้าจิวนี้ก็ได้ดูแลอยู่นะครับตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงนะพี่บ่าว
ครับ
พี่บุญชูคือการที่มีใบเพชรดีกรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงัวลูกผสมงัว F1 2 3 4 หรือจะเป็นพันธุ์แท้นะครับนั่นมันคือบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องนะครับการที่เป็นเจ้าของพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ในฟาร์มเนี่ยถ้าเรามีใบขึ้นทะเบียนเนี่ยอย่างน้อยๆมันเป็นเครื่องหมายการันตีความเป็นเจ้าของนะครับมันจะมีเรื่องของคนที่เป็น
อืม
breed แล้วก็เป็น owner ก็คือคนที่เป็นเจ้าของ
อ่า
มันก็จะทำงานง่ายเหมือนยกตัวอย่างนะจิวจะยกตัวอย่างเหมือนรถยนต์ขึ้นทะเบียนก็
ครับ
แสดงความเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องนะครับนี่คือข้อดีแล้วก็เรื่องของสายพันธุ์พ่อแม่เขาคือใคร วันเกิดนะครับ ต่างๆเพื่อจะแสดงยืนยันความเป็นตัวตนนะครับ
นี่นะครับผมก็ถือว่าได้รับความรู้กระจ่างเลยทีเดียวกับในส่วนของทางน้าจิวนะครับกับทางสมาคมนะครับผม ในส่วนของใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับว่าอยากจะจดทะเบียนโคอยากจะขึ้นทะเบียนวัว F อะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นวัว F หรือว่าเลือดร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสมาคมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวท่านจะได้รับความรู้แล้วก็ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของโคพันธุ์อเมริกันบราห์มันอย่างแน่นอนครับ
ท่านใดที่เข้ามาในเพจ แล้วตอบคำถาม มีข้อสงสัยนะครับในเพจตอบคำถาม ขวามือผมนี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการดูแลเรื่องเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงเป็นแอดมินด้วยนะครับ ก็มีเข้ามาถามตอบได้จริงๆแอดมินเรามีอยู่3คนนะครับแต่วันนี้ติดภารกิจเรามาร่วมยินดีได้แค่นี้
อ๋อ ครับ
นะครับก็จะมากัน3คนได้น้องอีก1ท่าน อยากให้เห็นนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
<laughs> นี่ ครีเอทีฟนะครับผม
เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการทำงานไม่ว่าของสมาคมด้วยก็ตามนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเรื่องของเรื่องราวของสมาคมครับพี่บรรจู
เนี่ยนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่กำลังมองหาสมาคมที่จะจดทะเบียนโคพันธุ์อเมริกันบราห์มันนะครับผมนี่ก็เป็นอีกสมาคมหนึ่งนะครับที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ย สามารถที่จะมั่นใจได้เลยว่าสมาคมนี้ จะนำพาพัฒนาของวัวของท่าน หรือวัวของภายในประเทศไทยเนี่ยไปสู่จุดที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ แล้วท่านจะได้รับความรู้สาระหลากหลายเกี่ยวกับทางสมาคมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณน้าจิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเราก่อตั้งครั้งแรกอยู่ที่ จังหวัดอุทัยธานี นำโดยคุณเมธาซักเซสนะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง กับทีมงานรวมทั้งผมด้วย แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอผ่านไปประมาณ2ปี ก็ย้ายมาที่เขาวง เพื่อจะทำการจัดการให้ง่าย
อืม
ในการเอกสารในการติดต่อ
ครับ
เพราะว่าที่อุทัยจะไกลจากพวกเราพี่น้องทางอีสานมาก น้าจิวก็เลยมีนโยบายให้นายกเนี่ย ทำเรื่องย้ายมา
ครับ
แล้วเรามาบริหารกันที่นี่
อ๋อ
เพราะจะได้ช่วยจะดูแลง่ายเพราะงัวส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสานเวลาขึ้นทะเบียน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะขึ้นทะเบียนสมาชิก ทะเบียนตัววัววัว F แล้วก็วัวเลือดร้อยพันธุ์แท้รวมไปถึง IVF นะครับ
อืม
เราจะต้องมาทำเอกสารกันที่นี่
ครับ
เดี๋ยวต้องเล่าให้พี่บุญชูฟังก่อนนิดนึงว่า สมาคมผู้ปรับปรุงพันธุ์โคไทยอเมริกันบราห์มันเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยที่ทำขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเพื่อจะรองรับเรื่องของ ทะเบียนโค
ครับ
ไม่ให้ถูกสวมโคให้ถูกคัดกรองชัดเจน
อา ครับ
นะครับแล้วก็สร้างใบ owner ให้เป็นเจ้าของอย่างถูกต้อง
ครับ
นะครับข้อที่1ข้อที่2เป็นเรื่องของกิจกรรมและความรู้
อืม
ให้กับสมาชิก
ครับ
ให้กับคนเลี้ยงโค ได้มีความรู้มากขึ้น เหมือนกับแค่ลำพังจะมาคุยกับน้าจิวตัวต่อตัวเนี่ย ได้ความรู้ไปก็จริงอยู่แต่ยังไม่สุดเราต้องการขยายความรู้ให้อยู่กันเป็นแบบองค์กร
ครับ
อยู่กันเยอะๆแล้วไม่หลงทาง เลี้ยงงัวให้ถูกวิธี
อืม
ลักษณะเหมือนพี่สอนน้อง
ครับ
แล้วมองหาตลาดหาทางออก แนวทางการแก้ไขไม่ว่าจะปัญหาในสังคมที่เกี่ยวกับโค หรือด้านไหนก็แล้วแต่ เราจะแก้ไขไปด้วยกัน
อืม
แล้วทำกิจกรรม มาเจอกัน
อา
นั่นแหละมันจะคือความอบอุ่น แล้วเราจะอยู่กันแบบพี่น้อง
อา
แต่ดูองค์กรมันจะดูใหญ่นิดนึงนะครับ
ครับผม
ตอนนี้สมาชิกกำลังเริ่มเติบโตไปเรื่อยๆตอนนี้เราขึ้นมาประมาณ500กว่าคนแล้ว
ครับ โอ้
สมาชิกนะครับตอบรับดีมาก
ครับ ครับผม
จริงๆแล้ว ก็แทบไม่ได้มีรายได้อะไรมากมาย
ครับ
รายได้ที่เกิดจากการสมัครของสมาชิกรวมไปถึงจดทะเบียนต่างๆเราก็จะมาบริหารงาน
อาๆ อืม
มีพนักงานมีเจ้าหน้าที่นะครับมีทั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ข้างนอก
ครับ อืม
นะครับ พอสุดท้ายแล้ว หลังจากที่สมาคมมีสตังค์เหลือ สมาคมก็จะตัดเงินรายปีเนี่ยลงไปบริหารกิจกรรม 1 2 3 4 ให้กับสมาชิกนะครับ ก็พูดง่ายๆ เงินของพวกท่านทั้งนั้นแหละ ที่ย้อนกลับมาสร้างความรู้ให้พวกท่าน
ครับ
นะครับ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ นะจิวเองก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ ทุกอย่างเป็นเจ้าของร่วมกัน
อ๋อ ครับ
ถูกไหมครับพี่บุญชู
ครับ
เราไปด้วยกันนะครับ